สวัสดีค่ะ จากอ่าวไทยสู่โพโทแมกนะคะ และนี่คือตอนสุดท้ายของ Holiday Special กันแล้ว วันนี้พีชจะมารีวิวของกินตลาดคริสต์มาสค่ะ ที่นี่คือ Downtown DC Holidays Market นะคะ ตลาดคริสต์มาสน้องใหม่ของ DC มาจัดอยู่ที่ข้างๆ National Portrait Gallery ค่ะ ก่อนจะไปเล่าถึงของกินเนี่ย เดี๋ยวขอเล่ากับตลาดนิดนึง คือที่ DC แล้วก็เท่าที่พีชรู้หลายๆที่ในอเมริกาเนี่ยค่ะ ตลาดคริสต์มาสจะไม่ค่อยมีของกินนะคะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกงานคราฟต์ งานกระจุบกระจิบให้คนเนี่ยสามารถซื้อให้เป็นของขวัญในช่วงส่งท้ายปีเก่าเข้าปีใหม่นะคะ ซึ่งตรงไอ้พื้นที่ข้างๆ National Portrait Gallery เนี่ยเป็นที่ตั้งของตลาดคริสต์มาสมาหลายปีแล้วค่ะ แต่ว่าปกติตลาดเนี่ยจะมีของกินไม่กี่ร้าน มีแค่ 2-3 ร้าน แล้วก็คือมันน้อยมาก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนที่ไม่ได้จะซื้อของขวัญอะไรให้ใครเนี่ย มันจะเป็นการเดินที่แอบเศร้าประมาณนึง แต่ว่าปีนี้ตลาดเดิมที่เคยอยู่เนี่ยเขาย้ายไปตั้งอีกที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็มีเหมือนเป็น management ใหม่มาจัดตลาดใหม่ ซึ่งของกินเนี่ยก็ยังไม่ได้ถึงขั้นเต็มตลาด แล้วก็ไม่ได้เยอะมาก คือพีรู้สึกว่าพีดูหลายๆคลิปใน YouTube ที่เขาไปกินที่แบบตลาดคริสต์มาสยุโรปใช่ไหมคะ พีจะรู้สึกว่าของกินมันเยอะมาก คือตลาดเนี่ยยังไปไม่ถึงจุดนั้นแน่นอนอยู่แหละ แต่ว่าของกินเยอะกว่าเดิมมากๆ แล้วก็วันนี้พีจะมารีวิวไอของกินพวกนี้กันเนาะ ร้านแรกที่พีชไปแวะนะคะ ก็คือ Capital Candy Jar คือเป็นร้านขนมช็อกโกแลตต่างๆ จุบจิบจุบใจ ร้านนี้อยู่มาตั้งแต่ตลาดเดิม แล้วก็พีชอะก็ซื้อตลอด เพราะว่าไอ้มันจะมี pretzel แท่งเคลือบช็อกโกแลตอะอร่อยมาก มันจะมีความแบบเค็มๆของ pretzel แล้วก็เจอกันกับช็อกโกแลตค่ะ อันนี้พีชซื้อกลับบ้านเนาะ ร้านถัดมาก็คือ Kush Food Truck นะคะ เป็นอาหารตะวันออกกลาง พี่ซื้อชาวามา on rice นะคะ เป็นไก่ชาวามาบนข้าวเนาะ ตัวข้าวเนี่ยจะคล้ายๆกับข้าวหมกไก่บ้านเรา แต่ว่าตัวไก่จะมีความจุยซี่กว่าเนาะ ปกติเรามักจะเห็นชาวามาเป็นในรูปแบบของเป็นห่อมามากกว่า แต่คือพี่ว่ามันกินยาก ก็เลยสั่งเป็นใส่ถ้วยมากับข้าว แล้วคือเป็นอาหารที่มาแบบร้อนๆ คลุกแล้วควันแบบออกขโมง ก็คืออร่อยมาก ไก่เขาหมักถึงเครื่องมาก มันดูเป็นอาหารที่มันไม่ค่อยเข้ากับเทศกาล แต่ว่าด้วยความที่อเมริกาเขามีฉายาว่าเป็น the melting pot อะเนาะ เพราะฉะนั้นทำไมเราจะกินอาหาร Middle Eastern ในช่วงคริสต์มาสไม่ได้ อีกอันนึงที่เป็นมื้อหลักที่พีซื้อนะคะ ก็คือ Old Blue Barbecue มันจะเป็นร้านบาร์บีคิวนี่แหละ มีให้เลือกหลายอย่าง แล้วก็ คือปกติตามร้านบาร์บีคิวเมนูที่พีชอบมากคือ pulled pork มันจะคล้ายๆหมูหยอง แต่มันไม่ได้กินเป็น snack กับทุกคน คือมันจะเป็นเนื้อหมูบาร์บีคิวหมักมาแล้วย่างเสร็จแบบฉีกออกมาเป็นเส้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งก็จะกินเปล่า บางครั้งกินเป็นไส้เบอร์เกอร์ ซึ่งตรงเนี้ยพีสั่งเป็นไส้เบอร์เกอร์ กัดเข้าไปแล้วมีความรู้สึกว่ามันมีความแอบแห้งไปหน่อย ปกติอะมันควรจะฉ่ำกว่านี้ แต่ว่าพีทอะไม่ได้กินตอนที่ราดซอส เพราะว่ากลัวมันจะแบบเลอะเทอะวุ่นวาย ก็เลยกลับมาราดซอสกินที่บ้าน เออ อันเนี้ยชุ่มฉ่ำแบบถูกต้องเลย แต่คือแอบเสียดาย เพราะว่าถ้ามันมาร้อนๆแล้วมันกินแบบจุยซี่ได้อะไรเงี้ย มันเข้ากับอากาศมากกว่าเนาะ แน่นอนเราเป็นคนไทยทุกคน กินข้าวเราต้องกินหวาน ร้านของหวานที่พีกินนะคะ ก็ชื่อร้านว่า Naughty Waffle เนาะ เป็นร้านวาฟเฟิลที่เขาจะแบบใส่ไส้ให้โบมๆอ่ะ ทุกคนลองนึกภาพร้านเครปไส้ทะลักอ่ะ เมนูที่ดังที่สุดและคือเมนูที่พีสั่ง ชื่อว่า The Naughty Boy นะคะ เป็นวาฟเฟิลแปะนูเทลล่าในปริมาณที่มากเกินพอดี แต่ว่า calories during holiday season doesn't count แล้วก็จะ top ด้วยกล้วยด้วยสตรอเบอรี่แล้วก็พีแคนค่ะ คือ combination กล้วยสตรอเบอรี่นูเทลล่ามันเป็นอะไรที่มันไม่มีวันผิดพลาดนะทุกคน ดังนั้นคือแบบมันอร่อย เพราะว่ามันวาฟเฟิลร้อนๆนุ่มๆ อากาศหนาวๆ ทุกอย่างคือถูก สิ่งเดียวที่ไม่ถูกคือราคา ไม่ใช่ สิ่งเดียวที่ไม่ถูกเนี่ยคือราเขาใส่มาในซองกระดาษทุกคน พอกัดไปคำหนึ่งอะทุกอย่างแบบทะลักมากองอยู่ในซองกระดาษอะคือถ้ามันมาเป็นจานมันน่าจะกินง่ายกว่านี้อะไรเงี้ย อันนี้คือแบบวาฟเฟิลหมดแล้ว ในจานกระดาษเหลือเป็นแบบกล้วยสตรอเบอรี่คลุกนูเทลล่าเต็มไปหมดอะไรเงี้ย มาถึงอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือร้านเครื่องดื่ม ร้านที่มัน popular มากในหมู่ มวลมหาประชาชนที่มาเที่ยวตลาดนี้คือร้านชื่อ S'more and More ค่ะ เป็นร้านมัชเมลโล่จากนิวยอร์กซึ่งคิวยาวมาก พีทไปวันแรกอะคือไปช่วงแบบบ่ายๆบ่ายสองบ่ายสามแล้วนะ ก็คือแบบยังรอไม่ไหวอะจนแบบพีทไปอีกวันอะก็คือแบบลองไปตอนตลาดเพิ่งเปิดอะถึงจะแบบเออคิวไม่ยาวเกินอะไรเงี้ย เมนูเด็ดก็คือจะเป็นช็อกโกแลตร้อนแน่นอนอยู่แล้ว เป็นเครื่องดื่มประจำ season เป็นมารายแครี่สาขาเครื่องดื่ม ก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ มีวิปปิ้งครีมข้างบนโรย sprinkle มา แล้วก็ปิดด้วยมาร์ชเมลโล่เผา พอพูดมาไม่ใช่พอพูดเผาแล้วมันในหัวมันปลาทับทิม คือมันจะเป็นมาร์ชเมลโล่ผิงไฟที่เขาเรียกว่า s'more ค่ะ ปกติ s'more เนี่ยมันจะเป็นขนมประจำแบบรอบกองไฟเข้าค่ายลูกเสือ เขาจะเอามาร์ชเมลโล่เสียบไม้ไปผิงไฟใช่ไหมคะ ปกติอะถ้าเป็นขนม s'more เขาก็จะกินพร้อมกับแครกเกอร์ แต่ว่าอันนี้เอามาโปะกินกับช็อกโกแลตร้อน คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันหวานสนั่นมาก ทุกสัดส่วนของแก้วนี้คือหวานหมด แต่ calories during holidays doesn't count เพราะฉะนั้นเราไม่นับ โดยรวมพี่รู้สึกว่าอันเนี้ยพี่ชอบนะ มันดูแบบแฟนซีอ่ะ มันดูมีอะไร แล้วที่สำคัญก็คือแบบชีแบบมาจากนิวยอร์กอะไรเงี้ย แต่ พี่รู้สึกว่าถ้ามันต้องต่อแถวยาวเท่าที่พีต่อวันแรกอ่ะ มันไม่ได้คุ้มขนาดนั้นนะคือมันไม่ใช่อะไรที่แบบกินแล้วแบบ oh my god เหนือธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นเมนูที่แบบจริงๆเราสามารถทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็รู้สึกว่าเออถ้ามันต้องต่อคิวยาวอ่ะไม่คุ้ม แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอ่ะพี่ว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้ ทุกร้านในตลาดเนี้ยมันอร่อย เท่าที่ผีกินอ่ะ คือการที่ อากาศมันหนาวทุกคน แล้วของกินทุกอย่างอ่ะมันมาร้อนๆหมด ไม่ว่าจะเป็นแบบข้าวไก่ชาวามา ไม่ว่าจะเป็นตัววาฟเฟิลหรือว่าตัวช็อกโกแลตร้อนนะทุกคน มันมาแบบอุ่นๆ พอดิบพอดีหมดเลย ทีนี้พอมันมา เจอกับอากาศหนาวๆเนี่ย อะไรมันก็อร่อยหมดอะทุกคน แต่คือ ก็คือไม่ได้บอกว่าของเขาไม่อร่อยนะ คือร้านเขาก็ทำอร่อย แต่ว่าหมายถึงว่าพอมันมาเจอกับอากาศหนาวๆเนี่ยทุกอย่างมันก็แบบอร่อยยิ่งกว่าเดิมไปอีกอะไรเงี้ยค่ะ คือจริงๆที่นี่เนี่ยยังมีร้านอาหารอีก 4-5 ร้านนะที่พีไม่ได้กิน แต่คือไม่ไหวทุกคน บางร้านคิวยาวเกิน กินไหวได้เท่านี้ด้วย เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นรีวิวของกินตลาดคริสต์มาสปีนี้ที่พีไปกินมาเนาะ อยากรอดูเหมือนกันว่าปีหน้าเนี่ยจะมีของกินมาเพิ่มไหม แล้วก็หวังให้หลายๆร้านที่พีได้กินเนี่ยกลับมาเหมือนกัน ก็ต้องมารอดูกันปีหน้านะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้ แล้วก็ enjoy กับซีรีส์ Holiday Special 3 ตอนของปีนี้นะคะ เดี๋ยวปีนี้ยังมีคลิปมาอีก แต่ว่าจบ Holiday Special กันไว้เท่านี้เนาะ Merry Christmas เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ